สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ปศุสัตว์พัฒนาค่ะกับพิจารณาสามนจิติจากกรมปศุสัตว์กลับมาพบกับท่านผู้ฟังค่ะวันนี้วันพุธ หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ค่ะแล้วทาง YouTube หรือ Facebook นะคะที่ท่านติดตามกันเราก็จะได้เจอเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ทางรายการปศุสัตว์พัฒนาพิมพ์เข้าไปเลยค่ะคำว่ารายการปศุสัตว์พัฒนาเราก็เจอกันได้หรือกดติดตามไว้ค่ะเมื่อมันขึ้นจะได้เด้งขึ้นมาแล้วเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะยังไงก็ต้องขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญเข้ามาพูดคุยกันด้วยนะคะมีหลายท่านที่เข้ามาพูดคุยสอบถามหรือหาอะไรก็ตามในนี้ก็จะพยายามไปหารายละเอียดหรือคำตอบเอามาให้ค่ะวันนี้นะคะวันพุธที่สองมิถุนายนพรุ่งนี้ค่ะสามมิถุนายนโอเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระบรมราชินีศรีแผ่นดินคู่บารมีพระจักรินบดินทร์สยามยิ่งพระยศปรากฏพระเกียรติงามทั่วเขตคามรัฐสีมาถวายชัยเฉลิมพระชนมพรรษาสุภฤกษ์พระโศกซ้องก้องเกริกมงคลสมัยพระชนมายุยืนสรายุไทยสถิตในใจประชาทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าทีมงานรายการปศุสัตว์พัฒนากลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่หกมิถุนายนนะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระราชินีของเรานะคะทางออนไลน์ช่วงนี้ก็ขอให้ลงออนไลน์ไปก่อนนะด้วยสถานการณ์ต่างๆนะเราก็จงรักภักดีได้ทรงพระพระองค์ก็มีพระคุณจะบอกว่าใช้ภาษาง่ายๆว่าเราอ่ะทุกคนก็รักนะราชบัลลังก์นะคะราชินีหรือในหลวงหรือพระคณิษฐาของเราเนี่ยนะคะทุกพระองค์ก็ตอนนี้ช่วงนี้ด้วยสถานการณ์อย่างนี้นะคะเราก็ถวายพระพรด้วยออนไลน์ได้นะคะพิธีการเสร็จไปแล้วเราก็เข้าเรื่องของเราเลยค่ะนะช่วงนี้ฝนฤดูฝนก็ตกบ้างเป็นบางพื้นที่แต่ไม่ทั่วเลยทีเดียวนะคะเขาเรียกว่าฝนไม่ทั่วฟ้าเนาะก็ตกบ้างเป็นบางแห่งแต่อากาศก็ร้อนนะแต่จริงๆบางพื้นที่เนี่ยถ้าฝนตกเขาก็ดีใจนะแต่ถ้าเป็นพายุก็แย่หน่อยนะคะหลายพื้นที่ที่มี เอ่อ พายุเข้ามาเมื่อ สักไปไม่รู้ปลายสัปดาห์ที่แล้วหรือต้นสัปดาห์แต่จำไม่ได้เนาะพอดีดูข่าวเขาเพื่อนส่งมาให้จากทางชลบุรีโอ้โหที่ตลาดสัตหีบพังระเนระนาดไปหมดเลยค่ะอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีคือจริงๆเราก็ระวังเท่าที่ทำได้เนาะแต่บางทีบางเรื่องเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนื่องจากว่าบางทีมาก็ไม่รู้หรือมาแรงเกินกว่าที่เราจะ ทำได้เนาะก็แค่ เตรียมสถานการณ์ให้มันเอ่อทันเหตุการณ์นะเรารู้เราดูข่าวฟังข่าวว่าพายุจะเข้าช่วงนี้เราก็ไปดูโรงเรือนสัตว์เลี้ยงว่ามันแข็งแรงดีไหมนะคะมีที่บังลมบังแดดให้เขาไหมที่สำคัญเลยช่วงนี้ พยายามถ้าเรารู้ว่าฝนจะตกอย่าเอาเขาไปผูกไว้ใต้ต้นไม้นะคะมัน มีข่าวออกมาแล้วมันก็คือมันแก้ไม่ได้พอมันตายไปแล้วมันก็เนาะสงสารเขาด้วยสงสารทั้งวัวด้วยที่ถูกฟ้าเนาะสงสารเจ้าของที่เสียสูญเสียของไปอย่างนี้ค่ะมันก็เป็นรายจ่ายขาดรายได้อะไรสารพัดไปเลยเนาะอันนี้ถ้าเราเตรียมตัวก็พยายามเตรียมเท่าที่เราเตรียมได้ บางอย่างที่มันเป็นภัยธรรมชาตินะเราก็เอ่อเตรียมเราก็ไปแก้ป้องกันไม่ได้แต่เราแก้ไขหรือเราเตรียมบางอย่างได้ค่ะวางแผนดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะแล้วก็ เตรียมสุขภาพด้วยนะคะฉีดวัคซีนให้เขาเวชภัณฑ์นะคะยาต่างๆน้ำสะอาดนะหรือแม้แต่อาหารที่เป็นหญ้าแห้งหญ้าหมัก จี เอ็ม อาร์ อะไรต่างๆสะดวกยังไงก็นะเข้าไปจัดหาไว้ดูแลเขานิดนึงเขามีโรคอะไรผิดปกติยังไงนะคะเราก็เข้าไปดูแลเขาแล้วก็ปรับแก้ไปตามสถานการณ์ตามสภาพนะคะหรือจะแจ้งทางปศุสัตว์ก็ได้นะคะช่วงนี้อย่างที่บอกว่าด้วยภัยธรรมชาติเนาะเราก็แก้ไขยาก อีกอันนึงคือด้วยโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้เราคุยถึงเรื่องโรคระบาดคนก่อนเนาะโควิดนี่สำคัญค่ะช่วงนี้ตัวเลขก็ทะลุไปถึงเยอะแล้วทีเดียวนะอย่าประมาทกาดอย่าตกกันค่ะสวมหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ รักษาระยะห่างนะอันนี้สำคัญเลยอย่าพยายามอย่าไปอยู่ในที่ชุมชนหรือที่คนเยอะๆอย่าไปรวมกลุ่มกันค่ะ ถ้ามันไม่จำเป็น แต่ถ้าจำเป็นแล้วก็พยายามนะ บางทีคนเราบางทีมันมีเหตุจำเป็นอะไรด้วยหลายๆอย่าง เราก็ใช้เจลแอลกอฮอล์หรืออะไรที่จะช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะคะ อย่าปกปิดข้อมูลสงสารบุคลากรทางการแพทย์เถอะ เราต้องขอบพระคุณเขานะคะ ที่เขาดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะ ถ้าเราไปปกปิดแล้วเขาถูกกัก โอ้โห บุคลากรก็น้อยลง แล้วเกิดเขาเป็นอะไรไป โอ้ มันก็แย่เนาะนะ เราก็จะขาดคนดูแลเรา แล้วถ้ามีโอกาส ใครที่สุขภาพแข็งแรง ก็ไปฉีดวัคซีนซะ ใครที่มีโรคประจำตัวที่ไม่แน่ใจ ก็ปรึกษาแพทย์หรือหมอที่เรารักษาอยู่นะคะ ว่าฉีดดีไหม หรือจะต้องทำยังไงถึงจะฉีด อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฉีดวัคซีนซะ เป็นการป้องกันตัวเราค่ะ นะ อ่ะ อย่างน้อยถ้ามันได้รับ เอ่อ เชื้อมา เราก็เป็นไม่มากนะ แต่ยังไงการ์ดก็อย่าตกอยู่ดีค่ะ นะ ก็พยายามสวมแมสไว้ถึงแม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะ อ่ะ เราก็พยายามช่วยเหลือกันไป ทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นกันไปด้วยดีนะคะ เอ่อ อย่างงานต่างๆที่มันมีเข้ามาเนี่ย แม้ตอนนี้นะก็จะมี work from home นะ ที่เขาเรียกว่า work from home คือแบบบางทีเขาให้ทำงานที่บ้าน ให้หยุดไปคือไม่ต้องมา เอ่อ รวมกลุ่มกันอยู่ในที่ทำงานเยอะๆ แต่หมายถึงว่าก็ยังต้องทำงานอยู่ อาจจะประชุมผ่าน conference ผ่านสมัยนี้บังเอิญโชคดีที่มันเป็นโซเชียลมันสะดวกสบายเนาะ ก็มีการประชุมต่างๆ ทุกเรื่องทุกราวนะ จะส่งเสริมสนับสนุนแก้ไขป้องกันโรคหรืออะไรต่างๆก็ตาม ใช้ระบบ เอ่อ ออนไลน์เนี่ยนะคะ ก็ได้ผลทีเดียวนะคะ ท่านอธิบดีก็เรียกประชุมต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคณะทำงานการจัดทำแผนปฏิบัติงานขับเคลื่อน พัฒนาคน พัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะ มีการพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการต่างๆ มีการดูแลช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทโคนม พวกน้ำนมดิบ อ่ะ เอ่อ เนื้อสัตว์ต่างๆ โคเนื้อ สุกร นะ ไก่ เนื้อไก่ หรือไข่ไก่ก็ตามนะ เราก็พยายามช่วยเหลือประชุมกันนะคะ แก้ไขปัญหาต่างๆไป โดยใช้ระบบ video conference นะคะ คือตอนนี้เราลงพื้นที่กันลำบาก เราก็พยายามที่จะช่วยโดยหรืองานเราก็ยังต้องทำกันอยู่ ก็จะประชุมกันตามนี้เลยค่ะนะ เราก็จะช่วยเหลือกันไป แล้วก็มันก็จะมีข่าวต่างๆ เช่นตอนนี้ อ่ะ อันแรกเลย หมู มีข่าวว่ามีคนกินหมูดิบแล้วเกิดโรคได้รับแบบเข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต ขอแนะนำว่าทุกเนื้อสัตว์ขอกินแบบสุกนะคะ เอาไปทำอะไรก็ได้ เอาไปปรุงอะไรก็ได้ ต้มยำทำแกงผัดกะเพราผัดอะไร อะไรก็ได้ให้มันสุกนะ มันจะปลอดภัยกับเรา แล้วมันก็อร่อยด้วยนะ กินดิบๆมันคาวเหม็นคาวมันไม่อร่อยหรอกนะคะ เคยลองถูกไปชิมไอ้ที่มันเป็นดิบๆอ่ะ อู้เหม็นคาว ความอร่อยมันก็สู้ที่เราทำไม่ได้เนาะ เราทำให้มันสุกปรุงรสใส่เครื่องเข้าไปโหอร่อยเลย แล้วโรคภัยก็ไม่มีด้วยใช่ไหมนะ อ่าช่วยๆกันไปค่ะ และตอนนี้นะ เรื่องโรคระบาดไม่ว่าจะเป็น lumpy skin ในโคกระบือ โรคเพิร์สในหมูนะ หรือเอ่อแม้แต่โควิดที่ติดเจ้าหน้าที่อ่ะพนักงานของโรงงานแห่งหนึ่งหลายๆคนคงดูข่าวแล้ว แล้วก็กังวลใจเรื่องเนื้อไก่นะ ทุกเรื่องเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังจากเราพักแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะคะ ตอนนี้พักแป๊บนึงค่ะ สักครู่เดียวค่ะ ค่ะ เรากลับมาคุยกันต่อเลยเนาะ ก็คือเรื่องโรคต่างๆที่บอกไว้อันแรกเลย lumpy skin ตอนนี้โหหลายคนเกษตรกรที่เลี้ยงโคกระบือได้รับผลกระทบเยอะทีเดียว แต่บอกก่อนนิดนึงค่ะ หลายคนเกรงว่ากินแล้วกินเนื้อวัวแล้วจะไม่ได้เนาะ กินได้ค่ะ โรคนี้มันเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นคนเขาเรียกโรคผิวหนังเนาะ มันจะเป็นเฉพาะที่ผิวหนัง ไม่ได้เข้าไปในส่วนที่จะไปในเนื้อ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อสู่คนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ โรค lumpy skin นะ อันแรกเลยรักษาหาย อันนี้ท่านอธิบดีบอกเลยถามมาเลยค่ะ เพราะมีคนถามแล้วเราก็ไปถามมาแล้วก็เอามาบอกต่อ รักษาหายเนื้อทานได้นะ บริโภคได้กินได้ ไม่ติดต่อสู่คน แต่ค่ะขอแนะนำอย่างที่บอกว่ากินสุกนะ กินสุกแล้วควรทำยังไงก็ได้นะ จะกินจะทานจะบริโภคอะไรก็แล้วแต่นะ เอาไปทำให้สุก อ่าโหเนื้อผัดกะเพรา เนื้อลวก เนื้ออะไร ยังไงก็ขอให้มันสุกเข้าไว้ค่ะ ทุกโรคนะ คือมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็น เป็นแล้วติดต่อมาหาคนนะ แต่ว่าคือในเนื้อสัตว์เนี่ย ถ้ากินดิบมันมีโอกาสมีเชื้อโรค มีขยะ มีนู่นมีนี่ได้ตลอดแหละนะ เป็นที่จะให้ปลอดภัยสุดคือเนื้อที่กินสุกนะ กินสุก แล้วเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันอาทิตย์นะ สิ้นเดือนพฤษภาเลย ล็อตแรกของวัคซีนลัมปีสกินมาแล้ว หกหมื่น โดสค่ะ แต่ยังมีโอกาสได้เข้าไปด้วยนะ พอดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนนะ ไปกันนะคะ แล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านประภัสร์โพธสุธน อธิบดีกรมปศุสัตว์รอง โหไปกันหมดเลย เนื่องจากว่าเป็นห่วงเป็นใยเกษตรกรนะ ไปลงไปแล้วก็ไปรับวัคซีนลงจากเครื่องเลย วัคซีนตัวนี้ค่ะเราสั่งมา คือจริงๆแล้วโรคนี้มันเป็นโรคอุบัติใหม่อย่างที่บอก แล้วมันเป็นเชื้อไวรัส ซึ่งเราต้องรักษาตามอาการไม่ได้มียาที่จะไปรักษามันได้นะ แล้วตอนนี้ในหลายๆพื้นที่ก็มีสัตว์ป่วยราวๆพันกว่าตัว เอ้ย เอ่อ หมื่นกว่าตัวแล้ว หมื่นนิดๆนะ หมื่นยี่สิบ หมื่นยี่สิบกว่าตัว ถือว่าประมาณหมื่นตัวอะแล้วก็ตายไป เก้าสิบสาม ตัวแล้วที่เท่าที่ได้รับรายงานมานะคะ มันอาจจะเพิ่มหรืออาจจะลดหรืออาจจะยังทรงๆอยู่ก็นะ แล้วก็ทีนี้พอกรมปศุสัตว์เนี่ยก็ได้สั่งมานะคะ มาจาก เอ่อ ประเทศต่างประเทศเลย เราสั่งซื้อมานะ แล้วก็ลงมามาถึงเนี่ย ซึ่งจริงๆก่อนหน้าที่วัคซีนจะมาเราก็ได้ดำเนินมาตรการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพ่นยาฆ่าเชื้อนะ แต่เคยเล่าให้ฟังนะไก่จริงๆไก่จะบอกว่าหลายจังหวัดทำแบบนี้นะ พ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ใช้สารกำจัดแมลงเนี่ยเช็ดที่ตัวหรือพ่นที่ตัวสัตว์ แล้วแต่ชนิดของชนิดของยานะ บางอย่างมันก็จะพ่นไปรอบๆ แต่บางอย่างก็เอาไปทาที่ตัวสัตว์ได้นะคะ ก็ไปรับมอบมานะ คืออันเนี้ยเป็นวัคซีนอันเนี้ย เดี๋ยวหลายคนจะงง คือจริงๆแล้วมันมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่บางคนบอกทำไมมันมาจากแอฟริกา คือโรงงานที่ผลิตมันอยู่ที่ประเทศอยู่ที่แอฟริกานะ หลายคนก็จะงงว่า เออไหนบอกมาจากเนเธอร์แลนด์หรือจะเอาแอฟริกากันแน่นะคะ อ่ะ อันนี้ ทีนี้ก่อนหน้าที่เราจะได้รับวัคซีนเนี่ย วัคซีนอันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาลงไปนะ เอ่อ ไปฉีดให้กับวัวของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบแล้วเราก็จะจัดหาเพิ่มอีกนะคะ คือมันต้องทยอยมา วัคซีนตัวนี้เราหาได้เนื่องจากว่ามันเป็นโรคที่เกิดในต่างประเทศแล้วเขามีวัคซีนอยู่แล้วนะ พอมันเพิ่งมาเริ่มเกิดในเราเราก็สั่งซื้อได้ มันก็จะมาเร็วนิดนึงนะ ไม่ต้องรอนานเหมือนวัคซีนเอโควิดเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาเราก็ยังจะจัดหาเพิ่ม ท่านอธิบดีก็บอกว่าตอนนี้ระหว่างนี้ก็ให้ดำเนินการตามมาตรการไปห้ามาตรการคือนะ ฟังแล้วรบกวนให้ทำด้วยนะคะ ให้ทำด้วย ควบคุมการเคลื่อนย้ายโคกระบือ เพื่อลดการกระจายโรคนะ แล้วก็เฝ้าระวังการเกิดโรคอย่างใกล้ชิด ใช้เน้นว่ารู้โรคให้เร็ว แล้วก็ควบคุมได้เร็วเช่นกันนะคะ อ่ะ อันนี้ อ่าอีกอันหนึ่งป้องกันควบคุมแมลงพาหะที่นำโรคนะแมลงพาหะต่างๆที่นำเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราก็เลยใช้ใช้ประเภทพ่นหรือไปเอ่อเช็ดกับตัวสัตว์นะบางทีคุณก็จะเห็นที่จะเช็ดมานะคะหรือเอ่อการรักษาสัตว์ตามอาการอาการเนาะเป็นยังไงเราก็รักษาไปเป็นเอ่อมีไข้เราก็ให้ยาลดไข้มีตุ่มเอ่ออักเสบที่ผิวหนังเราก็ให้ยาแก้อักเสบไปอย่างนี้มีถ้าสมมติว่าตุ่มมันแตกมันลอกมันอะไรก็ใช้แผลสดแผลอะไรแต่ถ้าตกสะเก็ดก็ใช้ยาอีกอันนึงช่วยคือเราก็รักษาตามอาการไปเรื่อยๆนะและส่วนอันสุดท้ายก็คือการใช้วัคซีนควบคุมโรคนี่เองเราก็ทยอยสั่งมาแล้วแล้วก็เข้ามาแล้วนะคะอันนี้ถ้าท่านสนประชาชนท่านใดหรือเกษตรกรท่านใดที่เอ่อสงสัยหรือจะให้ความช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่โทรติดต่อนะคะที่สำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ของกรมปศุสัตว์ได้ค่ะหรือว่าสายด่วนของกรมก็คือศูนย์หกสาม สองสองห้า หกแปดแปดแปดนะอันนี้เป็นเบอร์ด่วนเลยที่แบบว่าโทรได้ตลอดเลยเป็นเขาเรียกสายด่วนนะสายด่วนหกเอ้ยศูนย์หกสาม สองสองห้า หกแปดแปดแปดนะคะหรือว่าท่านใดที่ถนัดแอปพลิเคชันส่งมาเลยแอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ การแจ้งการเกิดโรคระบาดได้ค่ะสามารถติดต่อได้สอบถามได้นะอ่ะอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้อยู่ในความสนใจมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วกรมปศุสัตว์มีมาตรฐานผลิตอาหารให้เข้มงวดมั่นใจอาหารปลอดภัยสินค้าไม่ติดโควิดแน่นอนท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์เนาะนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตค่ะก็กล่าวมานะมาเล่าให้ฟังอ่ะคือไก่ก็ต้องไปถามเพราะว่าจริงๆท่านเป็นนายสัตวแพทย์นะเรื่องบางเรื่องไก่ตอบเองไม่ได้เนาะท่านอธิบดีก็ให้ข่าวมาว่าในกรณีที่มีข่าวออกมาว่ามีพนักงานในโรงงานชำแหละไก่ที่พูดได้ไหมนะเอาเป็นว่าหลายๆคนคงรู้แล้วล่ะว่าที่ไหนเนาะเอาเป็นว่าเป็นพนักงานที่ในโรงงานชำแหละชำแหละไก่มีเชื้อเยอะหลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงที่ว่ากินไก่ได้ไหมอ่านะคะทีนี้ผู้ประกอบการก็ร่วมมือกับหน่วยงานของสาธารณสุขในพื้นที่ตรวจหาเชิงรุกแล้วนะแล้วก็ได้ เออเขาเรียกอะไร คัดแยกผู้ติดเชื้อ ผู้สัมผัสกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ไปเป็นการว่าใครติดก็รักษาตัวไป ใครยังไม่มีเชื้อแต่ว่า เออเป็นกลุ่มเสี่ยงก็เอาไปกักตัวสังเกตอาการทางบริษัทก็ได้จัดการอะไรทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วตอนนี้หยุด การผลิตทั้งขบวนการเลยนะ แล้วก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อหมดเลย สุ่มตัวอย่างมาตรวจด้วยนะคะ แล้วก็ คือคำสุ่มตัวอย่างนี่หมายถึงสุ่มตัวอย่างเนื้อไก่นะ ส่วนคนเนี่ยทางสาธารณสุขเขาก็ไปจัดการดูแลอะไรอยู่แล้ว ทางนี้ทางเราก็เข้าไปช่วยเหลือดูแลกันไปตรงนั้น เพราะว่ากลัวว่า เออก็ไปสุ่มตัวอย่างมาตรวจเพื่อความแน่ใจนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้เราดูแลความปลอดภัยด้านอาหารใช่ไหม เราก็เข้าไปดูแลในส่วนของตรงนี้เลยให้เรียบร้อยค่ะ กรมปศุสัตว์ก็ส่งเลยสัตวแพทย์นักวิทยาศาสตร์อะไรเข้าไปตรวจเช็คให้เรียบร้อยเลย เก็บตัวอย่างมา สองพัน กว่าตัวอย่าง ทุกตัวอย่างไม่พบการปนเปื้อนเชื้อไวรัสโควิดนะ อ่า อันนี้เอาให้แน่มั่นใจได้เลยค่ะ นี่เลยท่านอธิบดีบอกมาเลยว่านะ พอคนลงไปพื้นที่เขารายงานมาว่าเขาเก็บตัวอย่างมาเท่านี้เท่านี้มาตรวจไม่พบเลยนะ แต่ถ้าจะให้มั่นใจจริงๆก็เลือกซื้อในที่ที่ยังมีสัญลักษณ์มีปศุสัตว์โอเคมีอะไรอย่างงี้ อีกอันนึงก็คือ ทำให้สุก อ่า อันนี้ขอร้องเลยทำให้สุกค่ะ โรคหมูโรค โควิดโรคเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยเรากินได้ แต่ทำให้สุกนะทำให้สุกค่ะ มีปัญหาอะไรจ๊ะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อมาตรฐานของอาหารเนาะโทรมาถามได้เลยกลุ่มตรวจสอบมาตรฐานด้านการปศุสัตว์สำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ของกรมปศุสัตว์ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 เบอร์กลางของกรมตามปกติต่อ สาม หนึ่ง สาม สี่ ได้เลยค่ะ นะวันนี้ก็ต้องยังไงวันนี้ ต้องขอบคุณท่านที่เข้ามาพูดคุยกับรายการของเราด้วยนะ ต้องขอบคุณจริงๆกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ แล้วทีนี้สัปดาห์วันนี้เวลามันก็จะหมดแล้วนะ เราก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ แต่ถ้ามีอะไรทุกหน่วยงานโรคต่างๆ ปศุสัตว์อำเภอ ปศุสัตว์จังหวัดยินดีเข้าไปเลยในพื้นที่ของท่านใกล้เคียงกัน เข้าถึงง่ายนะ ของกรมปศุสัตว์ที่เป็นกลุ่มเผยแพร่ติดต่อได้นะคะ ทางเขียนจดหมายก็พิจารณาสามนจิตติกลุ่มเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ค่ะถนนพญาไทกรุงเทพ หนึ่ง ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สองหกห้าสามสี่สี่เก้าสี่ ค่ะ หรือถ้า Facebook YouTube ก็รายการปศุสัตว์พัฒนาเข้ามาติดต่อพูดคุยกันเลย กดไลค์กดแชร์ ถามอะไรต่างๆได้นะ ไก่จะไปหาข้อมูลมาตอบให้เท่าที่หาได้เลยทีเดียว ถามผู้ใหญ่ถามนายสัตวแพทย์ถามสัตวบาลในกรมมาตอบให้นะ ค่ะ แล้ววันนี้ยังไงรักษาสุขภาพให้ดีค่ะ นะ อย่าประมาทการ์ดอย่าตกทุกอย่างทุกเรื่องค่ะ แล้วเวลาเขาออกมาตรการใดๆมา รบกวนให้ใช้ให้ทำตามมาตรการนั้นให้ถูกต้อง รักษาสุขภาพให้ดี วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ